สวัสดีครับ พบกับผมแอดนุ และวันนี้ผมจะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่า Re:ZERO รีเซ็ตชีวิตฝ่าวิกฤตต่างโลกซีซั่นสาม เนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไรนั้นพวกเราไปรับชมพร้อมกันเลยดีกว่า แต่ก่อนจะรับชมนั้นฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานผู้กล้าสายสปอยกันด้วยนะครับ และในตอนนี้ทางช่องของเรามีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะขั้นต่ำเพียงแค่ ยี่สิบ บาทหากว่าใครอยากสนับสนุนผู้กล้าสายสปอยแล้วก็กดสมัครกันมาได้เลยนะ และถ้าหากว่าทุกคนพร้อมกันแล้ว เรามาเริ่มกันเปิดเรื่องมาในตอนที่สอง ในตอนนี้นะครับทางตัวของทางซูบารุนั้นก็ได้ย้อนเวลากลับมาณจุดจุดเดิมแล้วนะ ซึ่งตัวของเขาในตอนนี้เรียกได้ว่าตกใจมากๆเลยนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แน่นอนแหละครับว่าตัวของเขานั้นไม่ได้ตายและย้อนกลับมาแบบนี้ประมาณหนึ่งปีแล้วนะ ก็เลยตกใจเป็นพิเศษณตอนนี้ตัวของเขาเนี่ยก็ได้คิดหาวิธีต่างๆนานาเลยนะครับว่าจะแก้ปัญหายังไงดี ซึ่งพอจะเอาเบียทริกไปเนี่ยทางน้องเบียทริกนั้นก็ต้องปกป้องทางเอมิเลียด้วยนะครับซูบารุเนี่ยก็เลยแก้ปัญหาด้วยวิธีอื่นนะตัวของเขาได้รีบไปหาทางเด็กชายนะครับที่ถูกจับเป็นตัวประกันในตอนที่แล้วนั่นเองนะซึ่งพอมาหาตรงทางซูบารุเนี่ยก็ได้ตกใจมากๆเลยนะครับเพราะว่าทางเด็กชายคนนั้นตัวของเขาเนี่ยเอาโซ่นะมาคล้องตัวเองอยู่เลยซึ่งแน่นอนแหละครับทางยายผู้หญิงคนนั้นนั้นมาอยู่ที่นี่ตัวของเขาได้ตั้งคำถามว่าทำไมเด็กคนนั้นถึงเอาโซ่คล้องตัวเองแบบนั้นเหรอเนี่ยทำไมไม่หนีไปล่ะซึ่งเด็กชายคนนั้นนะครับตัวของเขามีชื่อลุสเบลนะซูบารุนั้นก็ได้เข้าไปห้ามทันทีเลยว่าลุสเบลน่ะอย่าทำแบบนี้เลยนะลุสเบลก็ได้อธิบายไปนะครับว่าถ้าตัวของเขาไม่รักษาสัญญาแล้วก็ทีน่าน่ะก็อาจจะตายไปแล้วก็ได้นะซูบารุก็ได้บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงหรอกที่เมืองตอนนี้มีคนที่พึ่งพาได้อีกมากมายเลยซูบารุเนี่ยก็ได้พยายามปลอบใจไปนะครับแต่ตัวของเขาในตอนนี้นะร่างกายเนี่ยก็ได้สั่นกลัวไปหมดเลยซึ่งก็แทบควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วนะครับอยู่ดีๆนะทางตัวของทางซูบารุแล้วก็ลุสเบลนะทั้งสองคนนั้นก็ได้อ้วกออกมาพร้อมกันเลยนะครับและก็ใช่แล้วละบุคคลที่อยู่ทางด้านหลังของพวกเขานั้นไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับคือไอ้แม่มดนั่นแหละนะตัวของเธอได้บอกว่าการที่คุณรู้สึกกลัวขนาดนั้นถือเป็นหลักฐานที่คุณอ่อนโยนมากซึ่งตัวของเธอเนี่ยก็ได้เตะซูบารุนะครับให้ตกลงไปจากบันไดเลยนะแล้วตัวของเธอก็ได้ใช้โซ่นั้นคล้องคลอทางซูบารุนะครับซึ่งก็เรียบร้อยแล้วแหละในตอนเนี้ยแทบจะขาดใจตายไปเลยก็ว่าได้ตัวของเธอได้พูดขึ้นมาว่าขอบคุณมากเลยนะและก็ขอโทษด้วยผู้คนสามารถกลายเป็นหนึ่งเดียวกันได้ความอ่อนโยนนั้นหาใช่สิ่งที่ห่วงได้ไว้แต่เพียงผู้เดียวความอ่อนโยนต้องแบ่งปันผู้อื่นนี่แหละจึงเปล่งประกายนั่นน่ะคือความรักนะและก็ใช่แล้วแหละครับตัวของเธอในตอนนี้ก็ได้ทรมานซูบารุแบบโหดร้ายมากๆเลยพร้อมกับคลั่งจัดเลยนะบอกความปรารถนาที่ทางซูบารุอยากช่วยทางลุสเบลเนี่ยเป็นความรู้สึกที่อันแสนประเสริฐจากตัวของทางซูบารุเลยนะซึ่งแน่นอนแหละครับพอทางซูบารุโดนทำร้ายแบบนี้นะลุสเบลเนี่ยก็โดนไปด้วยนะครับเพราะคล้ายๆกับว่าความรู้สึกหรือว่าชีวิตเนี่ยมันเชื่อมกันไปแล้วนะโดยพลังของทางแม่มดคนนี้นะครับรวมถึงทั้งความกลัวของทางซูบารุด้วยนะการที่ซูบารุกลัวแบบนี้นะครับก็เป็นผลเนื่องจากที่ว่าซูบารุเนี่ยเชื่อมต่อกับทางลุสเบลนะซึ่งลุสเบลเนี่ยปกติแล้วก็กลัวมากๆอยู่แล้วนะครับบวกกับทางซูบารุเข้าไปอีกเนี่ยก็โคตรกลัวเลยก็ว่าได้ซูบารุในตอนนี้ตัวของเขาเนี่ยก็ได้คิดว่าทุกสิ่งที่สะท้อนเข้าตา ล้วนน่ากลัวทั้งนั้น ซึ่งก็ได้ได้ว่าณตอนนี้นะครับซูบารุเนี่ยก็ได้คลั่งไปแล้วนะพร้อมกับสตินะครับไม่อยู่กับตัวแล้วนั่นเอง ซึ่งก็ตามนั้นเลย ตัดมาอีกทีหนึ่งนะครับซูบารุเนี่ยก็ได้ฟื้นกลับมาณจุดจุดเดิมอีกแล้ว ซึ่งฟื้นมาปุ๊บนั้นตัวของเขาเนี่ยก็แทบสลบไปเลยก็ว่าได้นะครับสลบแบบที่ว่าเอาหัวโขกไปที่ทั้งตัวของลิเลียนานั้นแทบล้มลงไปกับพื้นเลยนะครับซูบารุเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่าน่าขยะแขยงชะมัดพร้อมกับเรียกให้ตัวเองนะครับรีบดึงสติกลับมาเพราะว่าตอนนี้ซูบารุเนี่ยแทบใจจะวายแล้วนะครับเพราะว่านี่นั้นไม่ใช่เวลามัวยืดยาดต้องรีบมากกว่านี้ แต่ไปคนเดียวตอนนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันแหละถ้ายังไปแบบไม่คิดหน้าคิดหลัง เรานั้นอยู่กำลังของใครกันแน่นะคนที่จะชนะซีริอุสได้ด้วยปัจจัยใช้ไม่ได้ผลตัวละครสุดแกร่งที่มาถึงฐานกว้างได้ภายในสิบนาทีซึ่งก็คิดออกแค่คนเดียวนะครับคือไรฮาร์ดนั่นเองนะตามเลยนะครับซูบารุในตอนนี้ตัวของเขาเนี่ยก็ได้ไปเรียกไรฮาร์ดมาแล้วก็ตัวของเขานะครับก็ได้มาที่ร้านที่เขาเนี่ยเจอกับทางแม่มดนะครับก่อนนะซูบารุเนี่ยก็ได้กลัวจัดเลยนะครับในตอนนี้พร้อมกับพูดขึ้นมาว่าถ้าช้าไปห้านาทีแล้วก็นะแย่แน่ๆอาจจะมีพวกลัทธิแม่มดคนอื่นนะโผล่มาอีกก็ได้นะซึ่งก็ใช่เลยแหละครับตอนนี้ทางตัวของทางซูบารุเนี่ยก็ได้โดนทางเจ้าแม่มดนะครับครอบงำไปอีกแล้วล่ะนะซึ่งก็โคตรง่ายเลยนะครับโดยใช้เวลาเพียงแค่ยี่สิบเอ็ดวิเท่านั้นเธอคนนี้นั้นก็สามารถควบคุมทุกคนที่อยู่ในลานแห่งนี้ได้หมดแล้วนะครับซึ่งก็ตามสเต็ปเดิมเลยเธอเนี่ยก็ได้พูดพรรณนาเรื่องราวความรักนะครับต่างๆนานาซึ่งในขณะทุกคนเนี่ยกำลังคล้อยตามกันไปนะครับทางซูบารุเนี่ยตัวของเขาก็ได้โชคดีนะว่าทางไรฮาร์ดนั้นมาถึงที่นี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับโดยความรวดเร็วเลยก็ว่าได้เรียกว่าวิ่งสับตีนแตกมาเลยนะอย่างนี้เองสินะครับให้ผมช่วยทำให้จบไวขึ้นคงจะดีกว่าสินะซึ่งไรฮาร์ดเนี่ยก็ได้เข้ามาพูดนะครับเตือนสติทางซูบารุนั่นเองจนซูบารุเนี่ยได้สติกลับมาแล้วนะครับซึ่งตรงทางซูบารุเนี่ยก็ได้ตกใจมากๆเลยนะว่าไรฮาร์ดน่ะมาทันเวลางั้นเหรอเนี่ยไรฮาร์ดได้บอกว่าสถานการณ์เอาเรื่องจัดเลยนะนั่นน่ะคือบิชอปมหาบาปสินะซูบารุก็ได้พยายามอธิบายนะครับข้อมูลของเธอคนนี้ให้กับทางไรฮาร์ดฟังว่าเธอคนนี้นะครับมีพลังในการล้างสมองคนอื่นทางตัวของทางแม่มดนะครับก็ได้มองไปที่ไรฮาร์ดนะพร้อมกับบอกว่าเธอน่ะรู้จักไรฮาร์ดดีเลยเป็นดาบศักดิ์สิทธิ์ผู้เลื่องชื่อใช่ไหมล่ะและฮาร์ดเนี่ยก็ได้ถ่อมตนนะครับเรื่องที่ว่าตัวเองเป็นนักดาบศักดิ์สิทธิ์ที่เลื่องชื่ออะไรนั่นน่ะมันเกินไปสำหรับตัวของเขาซึ่งระหว่างที่ทั้งสองคนนะครับกำลังคุยกันอยู่นั้นทางตัวของทางซูบารุก็ได้พยายามมาห้ามนะครับว่าถ้าคุยไปมากกว่านี้น่ะมีหวังแย่แน่ๆไรฮาร์ดเนี่ยก็รับฟังนะครับพร้อมกับบอกไปว่านี่นะครับคือเหตุผลที่ตัวของเขาเนี่ยมาที่นี่ใช่ไหมล่ะเพื่อสะสางปัญหาแป๊บเดียวเท่านั้นทางตัวของทางไรฮาร์ดนั้นก็ได้พุ่งเข้าไปหาแล้วก็ได้โจมตีทางตัวของทางแม่มดนะครับเลยแต่ว่าที่เดียวเนี่ยปลิวบนฟ้าเลยก็ว่าได้ซึ่งระหว่างที่บวกกันอยู่นั้นทางตัวของทางแม่มดนะครับตัวของเธอก็รู้ดีนะว่าพลังเนี่ยโคตรห่างชั้นกันเลยแต่ทางไรฮาร์ดเนี่ยก็ดูดีเช่นกันนะครับว่าตัวของเขาเนี่ยไม่ค่อยถูกกับโซ่นี่เท่าไหร่เลยนะเพราะว่ามันน่ารำคาญมากๆเลยนะครับแต่ถ้าถามว่าเขาเนี่ยเอาอยู่ไหมก็ต้องตอบว่าเอาอยู่แน่นอนอยู่แล้วล่ะซึ่งแป๊บเดียวเท่านั้นตัวของทางไรฮาร์ดเนี่ยก็ได้ซัดเข้าไปที่หัวของแม่มดนะครับเรียกได้ว่ากระเด็นตกไปที่พื้นเลยก็ว่าได้ไรฮาร์ดเนี่ยก็ได้นับถือเลยนะครับที่ว่าตัวของทางแม่มดเนี่ยมีพลังสุดแข็งแกร่งก็จริงแต่ว่าเอามาใช้ในทางที่ผิดนะครับระหว่างนั้นเองซูบารุเนี่ยก็ได้เข้าไปหา ทางเจ้าเด็กหนุ่มนะที่โดนจับมัดไว้นั่นเองตัวของเขาเนี่ยก็ได้พาเด็กหนุ่มคนนั้นนะครับออกมาที่ด้านนอกเพื่อดูสถานการณ์นะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างชัดเจนแล้วแหละครับว่าทางตรงทางไรฮาร์ดนั้นตัวของเขาเนี่ยเก็บหมดตีเลยก็ว่าได้แม่มดนะครับสภาพยับเยินจัดเลยนะในตอนนี้ซึ่งระหว่างที่ทุกคนเนี่ยกำลังโดนควบคุมอยู่นั้นดูเหมือนทางไรฮาร์ดนะครับตัวของเขาจะพลาดไปอย่างหนึ่งนะคือการไม่สังเกตรอบๆนั่นเองนะครับซูบารุเนี่ยก็ได้มองดูนะแล้วบอกว่าบางอย่างแปลกๆไปนะเนี่ยถ้าไม่หยุดนะมันจะแย่เอาซึ่งก็ใช่แล้วแหละครับซูบารุในตอนนี้นั้นดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะโดนควบคุมโดยอะไรบางอย่างไปแล้วนะซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ทั้งตัวของทางไรฮาร์ดนะครับไปปิดฉากทั้งตัวของแม่มดพอดีเลยนะซึ่งก็ตัวขาดครึ่งเลยนะครับซึ่งก็ไม่ได้ขาดครึ่งให้คนเดียวทุกคนรอบวงนั้นตัวขาดครึ่งกันหมดเลยก็ว่าได้ซึ่งก็ตามนั้นนะครับทางไรฮาร์ดในตอนนี้ตัวของเขาเนี่ยเดินเกมผิดพลาดแล้วนั่นเองทุกๆคนในตอนนี้รอบๆนั้นเรียกได้ว่าสิ้นชีพหมดแล้วนะครับและซูบารุนั้นก็ได้ย้อนกลับมาณจุดจุดเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยอาการของซูบารุในตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าไม่สู้ดีเท่าไหร่เลยนะตัวของเขาเนี่ยก็ได้คิดหาวิธีอยู่เลยนะครับว่าจะทำยังไงดีนี่นะก็ปาไปรอบที่สามแล้วนะขนาดไรฮาร์ดยังไม่ไหวงั้นเหรอเนี่ยในรอบนี้นั้นทางตรงทางซูบารุเนี่ยก็เลยชวนทางเบียโกะนะครับหรือว่าเบียทริกนะออกไปซื้อขนมกับเขาแทนนะครับในรอบนี้ซึ่งทางน้องเบียโกะเนี่ยก็ไม่ได้ถามอะไรนะแค่มองสีหน้าของทางซูบารุนะครับก็รู้ดีแล้วว่าคงมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นแน่ๆเลยตรงทางซูบารุเนี่ยก็ได้อธิบายนะครับให้กับทางน้องเบียทริกฟังว่าที่ร้านแห่งหนึ่งนะครับจะมีทางตัวของทางแม่มดเนี่ยปรากฏตัวออกมานะแน่นอนแหละครับว่าทางน้องเบียทริกเนี่ยน้องเนี่ยก็ไม่ได้ตั้งคำถามอะไรเลยเพราะว่าซูบารุเนี่ยทำหน้ากังวลมากเกินไปแล้วไม่ต้องบอกเหตุผลหรอกว่ามาจากไหนขอเพียงแค่ซูบารุบอกมานั่นก็มีเหตุผลมากพอที่เบตตี้เนี่ยจะเชื่อแล้วซึ่งก็ช่วยได้มากเลยนะครับที่ไม่ต้องอธิบายเยอะๆแบบนี้นะซูบารุเนี่ยก็ได้พยายามพูดเรื่องที่แบบว่าตัวเองพูดได้ออกไปนะครับว่าที่ปรากฏตัวออกมานะคือบิชอปแห่งมหาบาปโทสะเกี่ยวกับพลังของยายนั่นก็คืออารมณ์ประมาณเชื่อมโยงความรู้สึกและประสาทสัมผัสสรุปก็คือว่าทำให้คนคิดว่าสิ่งที่อันตรายมันอันตรายส่วนเชื่อมโยงประสาทสัมผัสแล้วก็ถ้าให้พูดตามตรงนะถ้าอีกฝ่ายเจ็บตัวตัวเองก็เจ็บตามถ้าเกิดบิชอปมหาบาปพอหลุดเมื่อไรคนที่มองรอบๆก็จะขาดกระเด็นตามซึ่งเรียกได้ว่าพลังนี้นะครับมันเกินเบอร์มากเลยนะตัวของทางซูบารุเนี่ยก็เลยมาขอความช่วยเหลือจากทางเบทิกสักหน่อยนะครับจริงๆก็มีลูกไม้จวนตัวอย่างการเรียกไลฮาร์ดเหมือนกันนะแน่นอนแหละครับเบทิกเนี่ยก็ได้บอกว่าแบบนั้นไม่ไหวหรอกนะเป็นปัญหาเรื่องศักยภาพทางกายต่างหากถ้ายืนอยู่ในสนามรบเดียวกับไลฮาร์ดเข้าเบตตี้คงกลายเป็นเพียงแค่หนูน้อยน่ารักเท่านั้นไรฮาร์ดคือจุดสูงสุดของความต่างชั้นในโลกนี้นะแค่เพียงมีตัวตนอยู่ดังเดียวมนาที่อยู่รอบตัวก็พร้อมใจกันเชื่อฟังหมอนั่นหน้ามือตามัวจะพูดใช้เวทหรือใช้พูดก็ล้วนแต่สิ้นพลังสำแดงซึ่งก็แท้ในเมืองแบบนี้นะครับก็มีแค่ทางตัวของทางซูบารุแล้วก็เบียโกะนะที่ต้องหาทางทำอะไรสักอย่างกันเองสองคนนะครับเบียที่ก็ได้บอกไปว่าซูบารุวิธีแก้ปัญหาน่ะไม่ได้มีแค่ทางเดียวเสมอนะถ้าพูดตามตรงต้องชามักของนายออกลงเลยหรือเปล่าล่ะซึ่งชามักถ้าจำกันได้นะครับคือพลังของซูบารุนี่แหละที่เป็นควันๆอ่ะนะเบียที่ก็ได้บอกว่าผลของชามักนั้นเป็นการบังคับทำให้เป้าหมายสติถูกตัดขาดออกจากโลกนั่นเองหรือก็คือว่ามนุษย์ที่อยู่ในขอบเขตผลกระทบนั้นถ้าเกิดใช้ชามักให้ทั่วหน้าทุกคนแล้วก็ซึ่งในระหว่างที่ทั้งสองคนเนี่ยกำลังวางแผนกันอยู่นั้นนะครับดูเหมือนว่าทางโต้งทางอิมิเลียจะได้มาได้ยินเข้านะ น้องเนี่ยก็ได้บอกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะให้น้องช่วยด้วยคนได้ไหมถึงคราวฉันออกโรงแล้วล่ะก็นึกอยู่ว่าท่าทีแปลกๆเบียทริกเนี่ยก็ได้บ่นไปเลยนะครับว่าบอกแล้วไงว่าให้เราอยู่ที่สวนสาธารณะน่ะเป็นเด็กไม่ดีหรอเธอน่ะเอมิเลียเนี่ยก็ได้บอกไปนะครับว่าขอโทษนะฉันเองก็ตั้งใจรอแล้วแต่โดนพิซิล่าพูดมาว่าถ้าไม่ตามไปตอนนี้อาจจะต้องเสียใจทีหลังถ้าไม่มีอะไรจริงฉันก็ตั้งใจจะกลับอยู่แล้วแต่มีอะไรที่ไม่หมดอาละวาดใช่ไหมล่ะพอดีได้ยินพูดชัดเจนแบบนั้นซูบารุก็ได้พยายามปฏิเสธเอมิเลียไปนะครับว่าเอมิเลียไม่ควรมายุ่งกับเรื่องแบบนี้แต่เปล่าเลยนะครับเอมิเลียได้ปฏิเสธไปเลยว่าถึงซูบารุสั่งให้กลับนะก็จะไม่กลับหรอกนะถ้าเป็นเรื่องลัทธิแม่มดแล้วก็ฉันเองก็ไม่ใช่คนนอกหรอกซึ่งซูบารุในตอนนี้นะครับตัวของเขาเนี่ยก็ได้แกล้งทำอารมณ์เป็นโกรธนะเพื่อทางเอมิเลียนะครับยอมถอยกลับไปแต่ว่าเอมิเลียเนี่ยก็เลยรู้ทันว่าแกล้งทำเป็นโกรธนะไม่ได้ผลหรอกนะตอนที่ฉันโกรธแล้วไม่สบายใจมีแค่ตอนทำเรื่องไม่ดีเท่านั้นคนที่ดื้อรั้นพูดไม่ฟังไม่ใช่ฉันตอนนี้คือซูบารุต่างหากล่ะที่ทำแบบนี้เพราะซูบารุตั้งใจปกป้องฉันเข้าใจดีเลยนะแต่ว่าไม่ยอมเพิกเฉยเมื่อรู้ว่าซูบารุต้องเจ็บตัวแน่นอนตอนที่ซูบารุต่อสู้ฉันก็จะสู้ด้วยนะถ้าซูบารุกำลังปกป้องใครฉันก็จะช่วยเหมือนกันเหมือนที่ซูบารุน่ะปกป้องฉันยังไงล่ะฉันเองก็อยากปกป้องซูบารุด้วยนะหน้าเธอตอนนี้ดูเหมือนจะร้องไห้เลยล่ะเบตตี้ก็ได้บอกกับทางซูบารุไปนะครับว่ายอมแพ้ดีกว่านะซูบารุเบตตี้เองก็เข้าใจความรู้สึกของเอมิเลียดีเพราะงั้นไม่มีใจจะโน้มน้าวให้หรอกซูบารุก็ได้เข้าใจดีเลยนะครับว่าพลังที่แม่มดน่ะกำลังหมายหัวเธอแน่นอนเพราะงั้นก่อนอื่นเลยจะทำอะไรก็ให้ความสำคัญกับตัวเองก่อนนะซึ่งก็แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับพอทางตัวของทางแม่มดเนี่ยกำลังยืนขึ้นนะแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับทางตรงทางเอมิเลียเนี่ยก็ได้ใช้พลังน้ำแข็งของเธอนะครับทำการแช่แข็งแม่มดไปเลยนะซึ่งเรียกได้ว่าเปิดก่อนนะครับได้ปูนั่นเองแต่ดูเหมือนว่ามันจะสายไปแล้วนะครับเพราะว่าคนรอบข้างในตอนนี้นะพวกเขาโดนพลังของทางแม่มดไปกันทุกคนแล้วนั่นเองนะครับเบียร์ที่ในตอนนี้เธอเนี่ยก็ได้ประเมินสถานการณ์รอบๆดูนะพร้อมคิดขึ้นมาว่านี่น่ะไม่ใช่มนต์แต่ออกไปทางคุณไสยมากกว่าใช้แทรกแซงดวงวิญญาณลำพังแค่ชาวมากอาจจะแยกออกมาไม่ได้หรอกนะทันใดนั่นเองนะครับไอ้แม่มดเนี่ยมันก็ได้หลุดออกมาจากน้ำแข็งแล้วนะมันได้บอกว่าเหม็นจัดเลยกลิ่นมันโชยออกมาเลยล่ะกลิ่นของนางเพศยากลิ่นปีศาจโสมมสุดน่ารังเกียจที่หมายตาจ้องฉาบฉวยท่านผู้นั้นไปจากฉันนางเพศยาซึ่งก็เครียดแค้นอะไรก็ไม่รู้นะครับด่าทอเอมิเลียต่างๆนานาเลยก็ได้นะตอนนี้ซึ่งพลังของเธอนะครับก็ได้ได้ว่ามากกว่าตอนที่สู้กับไลฮาร์ดเลยก็ว่าได้นะครับตัวของเธอคนนี้นะเครียดแค่อะไรไม่รู้นะครับกับทางเอมิเลียมากๆซึ่งก็กะจะเผาเอมิเลียเนี่ยให้วายไปเลยก็ว่าได้แน่นอนแล้วครับทางเอมิเลียในตอนนี้ตัวของเธอเนี่ยก็ได้ใช้พลังของเธอนะครับทำการแช่แข็งทางตัวของแม่มดนะแต่มันก็เปล่าประโยชน์นะครับซึ่งในตอนนี้แม่มดในตอนนี้นะเธอเนี่ยก็ได้คลั่งไปแล้วก็ว่าได้แล้วทั้งสองคนนะครับก็ได้ทำการบวกกันซึ่งระหว่างบวกกันในทางตัวของทางแม่มดนั้นก็ได้ด่าทอเอมิเลียนะครับซ้ำๆเดิมๆว่าเธอนะครับเป็นนางเทศยาโสมมนั่นเองมาแย่งอะไรก็ไม่รู้นะครับของเธอไปนะซึ่งเธอเนี่ยก็ไม่ยอมมากเลยนะครับเซรูมองเฉยๆในตัวของเขาได้คิดขึ้นมาได้ว่าพวกเราสามารถโต้กลับเหตุการณ์นี้ไปได้นะเนี่ยตัวของเขาก็เลยบอกให้เอมิเลียนะครับยื้อเวลาทางตรงทางหมดไปก่อนตัวของเขาเนี่ยจะไปช่วยเด็กน้อยนะครับที่ถูกจับไม่เป็นตัวประกันนั่นเองซึ่งพอมาถึงแล้วนั้นตัวของเขาเนี่ยก็ได้พยายามคลายมันนะครับให้กับทางรูสเบลนะทางด้านนอกในตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าเอมิเลียน่ะจะเจอกับของหนักเข้าให้ซะแล้วเพราะว่าแม่มดแห่งโทสะนี้นะครับมันเนี่ยพลังโคตรโหดเลยก็ว่าได้จนเอมิเลียในตอนนี้ไม่สามารถต้านทานพลังของทางแม่มดคนนี้ได้แล้วนะครับเรียกได้ว่าโดนเผาทั้งเป็นไปเลยก็ว่าได้แต่เอมิเลียคือเอมิเลียแหละนะ พอเธอนะครับจะไปทำการปิดฉากทางตัวของทางแม่มดเนี่ยแม่มดนะครับมันก็ได้เหลี่ยมจัดเธอนะครับที่จับตัวประกันมาเพื่อทำให้เอมิเลียนะครับเกิดไขว้เขวขึ้นมานั่นเองซึ่งก็ตามมาเลยนะเอมิเลียเนี่ยไขว้เขวจริงๆด้วยนะครับและก็โดนแม่มดเนี่ยยำเละไปเลยก็ว่าได้นะตอนนี้ซึ่งก็เกือบตายแล้วนะครับแต่ว่ามีคนคนหนึ่งนะที่มาปกป้องไว้ซึ่งนั่นก็คือทางตัวของไอ้หัวขาวนะครับที่มาเจอกับทางซูบารุตอนก่อนนั่นเองตัวของมันได้บอกว่าตัวของเขานะครับจะมารับภรรยาผู้นี้กลับไปที่บ้านของเขานะตัวของเขาเป็นตัวแทนแห่งโลภะเกลูกุสคอร์นิอัสเธอคนนี้นั้นจะเป็นภรรยาคนที่เจ็ดสิบเก้าของผมและแล้วก็ได้ตัดจบตอนที่สอง